สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมพามาเบิงสวนบักขามเทศนะครับ สวนร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับ ของสวนร่มโพธิ์ร่มไทร ป่าบักขามเทศสีชมพูกับบักขามเทศจัมโบ้นะครับ ผมสิปลูกอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะ ที่เห็นอยู่นี่คือบักขามเทศสีชมพูครับ นี่ฮะ ผมก็ปลูกอยู่สองสายพันธุ์นะครับ มีลูกค้าเพิ่นถามผมมานะครับ ว่าผมปลูกระยะต้นห่างกันประมาณจักเมตรนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งครับ นี่คือต้นแรกครับ นี่คือต้นที่สองนะครับ ห่างกันก็สิอยู่ประมาณ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ผมสิปลูกแบบสลับฟันปลานะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง จากต้นนี้นะครับ ผมสิถ่ายเบิ่งสามต้นนะครับ จากต้นนี้มาหาต้นนี้นะครับ จากนี้มาหาต้นนี้นะครับ แล้วก็จากต้นนี้มาหาต้นนี้ ผมสิเว้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ผมปลูกจากต้นนี้มาหาตรงร่องเส้นนี้นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณสัก 3 เมตรนะครับ จากสายสีดำ จากนี้มาหานี่นะครับ แต่ว่าท่านถ้านับจากต้นนะครับ จากต้นนี้มาหาต้นนี้แล้วก็สิตกอยู่ประมาณ 4 เมตรครับ เพราะว่าผมปลูกแบบจะว่าใกล้กันก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมสิค่อยตัดแต่งเอาบ่ให้มันสูงนะครับ ผมก็สิเอาแต่กิ่งกระโดนออกนะครับ ก็สิตอนนั่นแหละครับ ว่าง่ายๆนะครับ กะปลูกบ่ได้ไกลกันหลายครับ กะประมาณ 3 คูณ 4 นี่แหละครับ แล้วก็คุ้มบ่ให้มันสูงเอานะครับ ก็โดยวิธีการตัดครับผม นะฮะ อันนี้ก็กำลังทยอยออกนะครับ ทยอยติดรากนะครับ มื้อนี้ก็มีตัดกิ่งบักขามเทศคือกันครับ ส่งนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ส่งปลายทางมื้อนี้ชลบุรีนะครับ เพิ่นก็ได้สั่งกิ่งบักขามเทศ กิ่งไผ่กิมซุง น้ำส้มควันไม้ แล้วก็ตะไคร้หอมนะครับ เพิ่นสั่งล็อตเดียวเลย เทื่อเดียวนะครับ กิ่งบักขามเทศนี่เพิ่นก็สั่งอยู่ประมาณ 30 กิ่งนะครับ 30 กิ่ง ผมขายกิ่งละ 35 สามกิ่ง 100 นะครับ คันสั่ง 50 กิ่งขึ้นไป หรือว่า 100 กิ่งขึ้นไปนี่ก็ราคาก็สิลดได้อีกนะครับ ราคาก็สิลดได้อีก หรือจั่งใดพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ให้ทักเข้ามาถามได้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามมาต่อรองราคาได้ครับ แต่ว่ามาตรฐานผมก็คือขายอยู่กิ่ง 35 นะครับ สามกิ่ง 100 มีพันธุ์สีชมพูกับพันธุ์จัมโบ้นะครับเนาะ ผมปลูกแบบอินทรีย์นะครับ 100% เลยนะครับ นั่นก็สิเป็นผงถ่านนะครับ ที่ผมได้เผาถ่านมันเหลือๆ ผมก็เอามาโรยพร้อมกับขี้เถ้านะครับ นี่ครับ ผมบ่เคยได้ใส่ยาสารเคมีหยังนะครับ ผมปลูกแบบอินทรีย์ 100% เลยนะครับ หญ้าก็อาศัยตัดเอา ปุ๋ยก็บ่ใส่นะครับ มูลสัตว์หยังผมก็บ่ใส่ทั้งนั้นนะครับ สวนผมต้นไม้ทุกชนิดจะได้กินเฉพาะหญ้าแห้งนะครับ ที่ผมได้ตัดลงไป โอเคครับ สวนร่มโพธิ์ร่มไทรก็ขอสวัสดีครับ